สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ยายไฝค่ะ อันนี้เต้นยายไฝเด้อค่ะเด้อพี่น้องใครสิเขามาเล่นน้ำหลังหานแต่เห็นเต้นสีนี่นี่คือเต้นของยายไฝนะคะ วันนี้ถ่ายคลิปชะค่ำหน่อยเพราะว่ารถแห่เพิ่งจบค่ะยายสา สวัสดียายสาจ้า
อยากเต้นอยากเต้นอยากเต้นรถแห่
ไปอย่างก็มาไปเต้นน้ำเขา
อยากสิย้อนแซ่ขั้นไหนจะสิถึงจังหวะ
อันนี้บ้านยายสาค่ะ บ้านสีเขียว
เล่น เล่นเสียงกันปานปีไหมเหรอ
บ้านยายสาสีเขียวบ้านยายไฝสีแดงหลังซ้ำๆกันนะครับพี่น้อง นี่คือการเป็นอยู่หลังเวทีหมอลำเสียงวิหคค่ะยายสาเรามี เครื่องปรับอากาศเย็นสบายพุ่นเด้อืม แต่ว่าของยายไฝบ่มีหรอกค่ะมีพัดลมหน่อยเครื่องหนึง
กับคน สปอร์ตกับคนขี่ทีเนาะ
เอานั่นโอ้ย จะขี่ที่ใส่ดอก <laughs> ก็จะพาพี่น้องไปดูหน้าเวทีก่อนค่ะ วันนี้มือนี้ท้ายคลิปคำคำ เพราะว่ารถแห่พี่น้องเอ้ยรถแห่สองคันค่ะอยู่หมองเดียว วันนี้เป็นวันเป็นบุญประจำปีบุญเดือนสาม นะครับพี่น้องชาวอำเภอจตุรัส สถานผู้ใดนอนบัดนี้แม่ไฟจำซื้อบ้านบ่ได้ อันแม่บ้านหยังก่อนนี่เฮ้อ บ้านหยังก่อนข้านี่
มาจากเพชรบูรณ์จ้า
อ๋อบ้านจากเพชรบ้านหยังก่อนนี่แม่ลูกลืม
เอ
ลูกลืมซื้อบ้านเบ้าให้แน่
บ้านบ้านเดือ
บ้านเดือ
จ้า
อำเภอหยังก่อน <laughs> บ้านเดืออำเภอจตุรัสเนาะงานประจำปีบุญเดือนสามเนาะแม่เนาะขอบคุณค่ะ
อำเภอจตุรัส ไปไม่มาหนองฉิม
น้องฉิมไปไหน
อันย้ายบ่สบายค่ะมื้ออื่นเนี่ยก็ต้องได้กลับไป ค่ะ
วันนั้นไปไม่เห็น
เนินเนินสง่ายังยังยายป่วยหนัก แล้วพรุ่งนี้ก็ต้องกลับไปงานฌาปนกิจแกเสียแล้ว
เสียใจด้วยนะคะ
ก็เลยเนินสง่าน้องชิมไฟก็เลยบ่ได้มา
อยู่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
เห็นอยู่ว่าบอสลูกก็ไม่มา
จ้า
วันนี้อาอายมาอย่าง
วันนี้น่าจะมา แต่ยังไม่แน่ใจอ่ะแม่เพราะแกน้องไปเข้าค่ายลูกเสือ เนี่ยพี่น้องเบิ้งศาสตร์พี่น้องชัยภูมิมึงดู แม่อยู่ชัยภูมินี่หรือเปล่า
บำเหน็จ
มาจากไหนนะ
ชัยภูมินี่แหละแต่อำเภอบำเหน็จ
บ้านเป็ด
จ้า ที่เคยไปเล่นหนองแวงไหมหนองแวง
บ้านเป็ดขอนแก่นพุ่นน่ะ
ไม่บ้านเพชรนี่ไง
มันเป็นหนองแวง
ไปเล่นหนองแวงปีที่ว่าอยู่
ปีที่แล้วน่ะ
อ๋อ
ที่ตอนที่อยู่น่ะ
จ้าจ้า
เราไปดู
ไปบ้านนั้น
เออบ้านหนองใหญ่ๆนั่น
หนองแวง
เป็นพันเทศติดตามไปทุกงาน
ขอบขอบคุณค่ะ
ชอบอย่างนี้
ดูตั้งแต่ปีที่สองนั่นน่ะ ปีแรกไม่รู้มันมีใครหามาให้ดูหรอก
อ่า
แล้วนี่มีน้องอาอายยิ่งดีเลย
ขอบคุณค่ะ
เสียงวิหคลุงพุ่งกระโจน
ขอบคุณหลาย ๆ จ้า
ตามมาตลอดค่ะ
ร้านค้าหลายๆพี่น้องรถแห่เพิ่งจบเนี่ยแม่ไฟเลยได้ถ่ายคลิปคำ เบิ่งดู
เราก็ขออนุโมทนา
จำซื้อบ้านเพิ่นกับบ่ได้เนี่ยมันล้ำซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ
วีรพลซาวชอช้างมิวสิก
นี่ค่ะรถแห่เพิ่งจบอันนี้
แล้วก็ที่ขาด
อันนี้เพิ่นเอาล่วงเข่าเฮ็ดได้พี่น้องนี่
ลืมไม่ได้ นะต้องขอขอบคุณจากใจก็คือเจ้าภาพ น้อมนำถวายสักการะองค์หลวงปู่จุ้ยแห่งวัดโพธิ สาธุ แต่ก็มี โยมถามเหมือนกันว่าโยมบ้านอื่นมาที่ ติดเชื้อ สนิทสนม
อันนี้เพิ่นเอาล่วงเข่าเฮ็ดพี่น้องงามงาม
คุ้นเคยกับอาตมา ป้าอาจารย์ที่อาจารย์สองคณะ เออ ยัดเต็มเลยนี่
บ้านเดือบ้านเดืออำเภอจัตุรัส
เอาเงื่อนไขมาอาจารย์
วัดโพสีเด้อนะไอ้เนาะ
อันนี้คือคนไม่รู้โยม แต่เขาก็ถามแหละ นะก็เป็น ไม่ใช่บ้านเรา มาจากที่อื่น
บ้านเดืออำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ
มีเจ้าภาพ มีเจ้าภาพ ก็ขออนุโมทนา เจ้าภาพชอช้างมิวสิก
ป้าพี่น้องมัมมัมพี่น้องมัมหมูชัยภูมิ
เจ้าภาพ วีรพลซาว ท่านก็เป็นคนดีแล้วก็มีใจบ้างดังนั้น
ข้าวหลามเผามัมหมูชัยภูมิ
ทางวัดโพธิ
หางหมูอบโอ่งโอ้ยแต่เนี้ยแซ่บๆพี่น้องเบิ่งมัมหมูมัมหมู
พร้อมกับคณะกรรมการจัดงานก็ขออนุโมทนา แล้วก็ใครจะมาเพิ่มเติม นะเพิ่มเติมเสียงที่หก นะเสียงที่หก นะหมอลำเพิ่มเติมได้แต่ร้านค้าเพิ่มเติมไม่ได้นะ ถ้าพูดถึงพูดไม่รู้เรื่องนะปีหน้าก็มีปัญหากันนะ <laughs> อ่ะก็พูดกันตรงๆนี่แหละ
พาพี่น้องย่างรอเบิ่งงานจักหน่อย
นะต้องเป็นไปตามคณะกรรมการ นะที่คุยที่บอก
มื้อนี้คลิปจะแล้วค่ำๆก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง
ถ้าไม่ได้คุยไปตามนั้นนะ
ฝากซอยแชร์แหน่เด้อพุ่นคุณแม่เพิ่นมาจากบ้านใดผู้เพิ่นเหี่ยวสาดเหี่ยวอั่น
ก็ไม่ยากหรอกเนาะ นะ คนจัดจ้างเหมาเนี่ยเยอะ
พุ่นน่ะ เหี่ยวสาดเหี่ยวถุงผ้าห่มมานำ
ดังนั้น ก็ด้วยความเมตตากันนี่แหละ นะก็ขอให้เข้าใจกันด้วย อันนี้ในนามเจ้าอาวาสนะถ้าท่าน ผู้จัดงานได้ปรารภเรื่องใดนะก็ก็ให้เป็นไปตามนั้น
มีสอยดาวการกุศลพร้อมพี่น้อง
นะเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ นะเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ขายของ
นี่แนวอยู่แนวกินหลายค่ะ
เราก็ต้องพูดนะโยมนะก็ขอใช้เสียงนี้แหละ นะ ถ้าก็ใช้คำว่า ท่านผู้ใหญ่ประยูรและพี่พิกุลนี่แหละนะประธานจัดงาน นะปรารภว่าตรงไหนไม่ได้ก็คือไม่ได้นะโยมนะ แล้วก็ มาแล้วทำไงก็ก็ไม่ได้เลยโยม
บุญคูณล้านเด้อพี่น้องเด้ อ
นะก็ใช้คำนี้แหละ
บุญคูณลานปะทายข้าวเปลือก
นะแต่ถ้าปัญหามากนะ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ก็ไม่ยากก็ไม่ยากเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเป็นไปตามเดียวกันเนี่ย มันสะดวกโยมคุยกันได้ นะไม่มีปัญหา ดังนั้นก็ ใช้เสียงนี้ผู้ที่มาทีหลังแม่ค้าก็ค่อยไปด้วย
สาธุสาธุสาธุเด้อหลวงพ่อ
ก็เห็นใจผู้ที่จัดด้วย
ลูกหลานขอกราบขอไหว้ขอให้ลูกหลาน
สถานที่
สุขภาพแข็งแรงขอให้พี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคทุกคน
แล้วก็สอยดา
ที่ได้เบิ่งคลิปนี้อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อหลวงพ่อเด้อ
ว มหากุศล ชุดนะชุดเปิดเปิดไฟด้วยเปิดไฟ
กลุ่มเข่าพี่น้อง
บุญคุณลานด้วย
บุญคุณล้านบุญประไทยเข่าเปลือกเพิ่นครับพี่น้อง
โอ้นั่นแหละหรือไทย เปิดเปิดไฟ
เพิ่นน่ะ
เปิดไฟหน่อย
โอ้ยเบิ่งกองเข่าใหญ่
สอยดาว
อันนี้กองเข่าใหญ่พี่น้อง อันนี้ของ
มหากุศล เช
กิองเข่า
ญ รางวัลใหญ่ นะพรุ่งนี้มีอีกวันนะโยมนะพรุ่งนี้ งานประจำปีปิดทองรูปหล่อพระครูสุพระอาจารย์หลวงปู่จุ้ย วันพรุ่งนี้วันสุดท้าย มีหนังอมพรภาพยนตร์ มีหนังอมพรภาพยนตร์ในวันพรุ่งนี้ ก็ขอใช้สิ่งนี้ ถึงพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ แล้วก็มาทำบุญร่วมกัน
อันนี้หมองทำบุญหมองไหวหลวงปู่ค่ะ
เราก็ มีวัตถุประสงค์บูรณะ หอสุทัศนาจารย์ องค์หลวงปู่จุ้ย เจ้าภาพหางหงโยมเจ้าภาพละสามหมื่นโยม โยมมองเข้าไปหางหงโยมตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าโยม
วัดโพสีบ้านเดือ ตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ใช้คำว่าพังนะเนาะ ก็จะบูรณะ หลังคาก็เปลี่ยนใหม่ หลังคานั้นก็ถามช่างแล้วเฉพาะกระเบื้องก็สี่หมื่นห้า ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพก็ปรึกษาลูกหลานเลยโยมลูกเต้าเหล่ากอพี่น้องรวมกันมาก็ได้คุณเจ้าคุณโยมเป็นเจ้าเป็นพระเป็นกลุ่ม เป็นก้อน
แนวอยู่แนวกินร้านค้าร้านขายหลายหลายพี่น้อง
ที่จะได้บูรณะการ บูรณะ แล้วก็ทาสีทองโยม
อาบน้ำไหนเอ
โย่มมานึกถึงโยมนึกตามที่ธรรมาพูดเนี่ย
ย อันนี้คือหนาเวทีบอลำบัดนี้มาเบิ่งศาสตร์บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เพื่อชูหลวงปู่ช่วยนะโยม เจริญรุ่งเรืองโยม ทาเป็นสีทอง ทาเป็นสีทอง
ศาสตร์เต็มแล้วนะคะ
แล้วก็จะบูรณะใหม่คุณเจ้าคุณโยมก็
คนยังไม่มาแต่ศาสตร์หน้าเวทีเต็มแล้ว
ด้วย น้ำใจของคุณเจ้าคุณโยมนี่แหละน้ำบ่อน้ำคลองไปรองน้ำใจ แต่น้ำไหนๆก็สู้น้ำใจของญาติโยมแต่พ่อแม่พี่น้องไม่ได้เลยโยมมาช่วยกันโยม ก็ตามกำลังศรัทธาเลยโยมแต่ว่าเราคุยกับท่านร้อยตำรวจตรีอุดร อาจารย์เครือ ท่านบอกว่ายากเลยว่าอาจารย์ สามแสนห้างบประมาณโยมบูรณะก็สามสิบห้าคนโยมคนละหมื่น อันนี้เป็นการคุยกันนะโยมนะมันก็จริงเลยโยมคนละหมื่นก็สามแสนห้า ได้บูรณะแน่นอน นะนั้นแต่ก็ทำบุญตามศรัทธาโยมเนี่ยมาปิดทอง ปิดทอง องค์หลวงปู่จุ้ยแห่งวัดโพสี ก็มีวัตถุประสงค์แล้วตามที่ประกาศ เถ้าใครจะมาจับจองเรือหางหงส์นะโยมนะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณที่สนับสนุนหมอลำเสียงวิหคทุกๆช่องทาง
ก็มีพิธีใหญ่โยมก็โยมโตคาถา ยกขึ้นสู่
ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปในช่อง YouTube แม่ไฝ
ยอด
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ
สมเด็จของสุภัตราจารย์ ก็เป็นคุณของโยมตอนนี้เปิดให้ปิดทองนะโยมนะ
ฝากแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ
เปิดให้ปิดทอง
กดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
มี หลวงประวิตร
พี่น้องก็จะได้เห็นคลิปแม่ไฝหลายๆมีคนมาติดตามให้แม่ไฝนะคะขอบคุณค่ะ
รอรับแรงศรัทธาแล้วก็ให้โยมเห็นที่เลยล่ะนะว่านี่แหละคือหางหงส์
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นแม่ไฝล่าเด้อ
แล้วก็ หลังคาปูด้วยกระเบื้อง
แม่ไฝล่าไปงานศพยายเฒ่าเด้อพี่น้องมืออื่นบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ
แบบนี้ล่ะ เราจะทำบุญก่อนก็ตามกำลังศรัทธาญาติโยม
จะกลับมาอีกทีก็คืองานกาชาดกาฬสินธุ์นะคะ
ขออนุโมทนาทุ ทุ จากพี่เตาะ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายพี่น้อง
ลูกของโยมย่าหนู จะ จะถวาย สักการะสักการะองค์หลวงปู่ตื้อแห่งวัดโพธิของเรา ก็รอถ่ายรูปนะโยมนะทุจัดเต็มโยม